ครับก็นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับในเช้าวันใหม่นะครับ วันนี้นะครับแอดจะมาทำนะครับสูตรหวย ชุดสองตัวบนล่างนะครับให้กับสมาชิกนะครับชุดนี้นะครับก็ มีคนเรียกร้องกันเข้ามาเยอะนะครับก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเข้า สองสี่ตรงๆนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับกลับไปย้อนดูในคลิปได้เลยนะครับลงนะครับลงให้นะครับก็จะมีทั้งหมดหกชุดนะครับ เป็นเลขหกชุดนะครับ ก็ให้สองสี่เน้นๆกันไปแล้วนะครับตัวเดียวชุด สองตัวล่างตรงๆก็รู้สึกดีใจที่ ทุกท่านถูกนะครับแล้วก็ขอมากันที่หลังไมค์นะครับในไลน์กันเยอะว่าขอชุดนี้หน่อยแอด แอดก็ต้องทำตามที่สมาชิกขอนะครับเพื่อเป็นกำลังใจใน การหา ตัวเลขนะครับบางท่านอาจจะได้ชุดนี้ไปนะครับก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับเพราะว่า สองตัวชุดนี้นะครับก็จะเป็นชุดสองตัวบนล่างนะครับก็เลยอยากจะให้หาซื้อนะครับลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับชุดนี้นะครับ ก็มาดูของงวดใหม่เลยนะครับมาดูงวดใหม่กันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะก็อธิบายกันนิดนึงนะครับ สำหรับงวดใหม่นะครับสูตรนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ <coughs> ผิดถูกยังไงนะครับก็ต้อง ว่ากันไปตามสูตรนะครับเดี๋ยวผมจะวางนะครับ ชุดแรกนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับขอก็คือให้ตั้งสองคงที่นะครับ นี่นะครับ <coughs> สองคูณแสนบวกพันบวกสิบบวกสามคงที่นะครับ นี่ครับ บวกสามคงที่นะครับ นี่ครับ ชุดที่สองนะครับ หมื่นบวกร้อยบวกสิบบวกเจ็ดคงที่นะครับ บวกเจ็ด นะครับคงที่ ที่สามนะครับ สองคูณแสนบวกหมื่นบวกร้อยบวกสิบนะครับบวกหนึ่งคงที่นะครับ คูณ นะครับ บวก สาม บวก ห้า บวกหก บวกหนึ่งคงที่นะครับ เอาละครับ สองคูณแสนบวกพันบวกสิบบวกสามคงที่นะครับหมื่นบวกร้อยบวกสิบบวกเจ็ดคงที่นะครับสองคูณแสนบวกหมื่นบวกร้อยบวกสิบบวกหนึ่งคงที่นะครับ นี่นะครับชุดสองตัว นะครับ แปดสองนะครับ สองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกนะครับสิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดบวกหก สิบเจ็ดบวกหกเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสามนะครับเท่ากับยี่สิบหกนะครับฉะนั้นเราใส่หกนะครับตัวแรก หกเราจะเพิ่มไปหนึ่งแต้มนะครับหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ สามบวกห้าเป็นแปดนะครับแปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดนะครับเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบเอ็ดนะครับเราใส่หนึ่ง หนึ่งเราจะเพิ่มไปหนึ่งแต้มนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง นี่นะครับ แปด สองคูณแปดได้สิบหกนะครับสิบหกบวกสามเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกห้านะครับสิบเก้าบวกห้าเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหก ยี่สิบสี่บวกหกนะครับเป็นสามสิบ สามสิบบวกหนึ่งเท่ากับสามสิบเอ็ดนะครับเราใส่หนึ่งนะครับ นี่ครับ หนึ่งเราจะเพิ่มไปหนึ่งแต้ม นี่นะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะวาง ครบ นะครับครบบนล่างนะครับ นี่ครับ มาแน่นอนนะครับสองตัวนะครับ สองตัวครบบนล่างนะครับ ตัวนี้นะครับให้ทุกท่านจับเอาก็ได้นะครับหรือที่ไม่ชอบเลขผมจับนะครับฉะนั้น เลขทั้งหมดนะครับหกตัวมาแน่นอนนะครับก็จะเป็นหก เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะครับตัวนี้นะครับมาแน่นอนนะครับก็เป็นเลขครบบน ล่าง นะครับ นี่ครับ หกเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งสองนะครับ ผมก็จะจับชุดนะครับ เอสังเกตดูไหมครับมันก็จะชนกับชุดเก่านะครับนี่ดูนะครับ ชุดเก่านะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะมามาวินให้นะครับก็จะเป็น หนึ่งหก นะครับตัวแรก นี่ครับ หนึ่งเจ็ด นี่ครับหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับ จะเป็นสองหกนะครับ นี่ครับสองเจ็ดนะครับ แล้วก็ป้า หนึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองหกสองเจ็ดนะครับก็จะเป็นหนึ่งสอง นะครับ สองหนึ่ง หนึ่งหนึ่งนะครับ แค่นี้แหละครับ เลขไม่เยอะนะครับฉะนั้นก็จะเป็นตัวกันอย่างที่ผมบอกนะครับนี่สองสองนะครับเราก็กันไว้นิดนึง นี่ครับ ก็จะเป็นตัวเลขทั้งหมดนะครับ ได้ที่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับสองหกสองเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นเลขทั้งหมดนะครับหกชุด นะครับมาบนล่างนะครับส่วนตัวนี้จะครบนะครับซึ่งผมขออธิบายนิดนึงนะครับบางท่านอาจจะยังสงสัยอยู่ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้นี่จะเข้ามาสองงวดติด นะครับสูตรนี้นะครับก็เลยนำมาแบ่งปันให้กับสมาชิกนะครับเพื่อจะเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่นะครับอย่าลืมนะครับชุดนี้เข้ามาสองงวดติดเลยนะครับนี่เป็นงวดที่สอง สองที ส่วนงวดที่สามนะครับ นี่ครับ งวดที่สามจะมาหรือเปล่านะครับก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับฉะนั้นนะครับตัวเด่นนะครับผมจะวางไว้ตัวเด่น ถ้า เจ็ด นะครับ เจ็ด แปด เก้า ก็คือตัวเด่น บน นะครับนี่ครับ เน้นหลักสิบหน่วยใช่ไหมครับชุดนี้เด่นบนเน้นหลักสิบหน่วยนะครับซึ่งติดเจ็ดอยู่นะครับ ติดเจ็ดอยู่ทั้งนั้นก็จะเป็นหนึ่งเจ็ด สองเจ็ด นี่ครับ ชุดเด่นบนมันก็ไปชนหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเนาะ ทีนี้ ชุดเดียวนะครับวิ่งบนล่างตัวเดียวมันได้หนึ่งนะครับท่านผู้ชม วิ่งบนล่างตัวเดียวได้หนึ่งนะครับฉะนั้นนะครับมันก็จะมีเนี่ย หนึ่งหกสองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นี่ครับมันก็เป็นเลขทั้งหมด นี่นะครับ ส่วนชุดสามตัวอย่างนี้จับง่ายเลยครับสามตัวนะครับ สามตัวนะครับ หลักร้อยเรามองไปที่เจ็ดไปเลยครับ เจ็ดหนึ่งหกนะครับ เจ็ดหนึ่งหกเจ็ด สองเจ็ดนะครับ สี่สองหนึ่งนะครับ หลักร้อยผมจะวางให้ที่เจ็ดกับสี่นะครับ สี่สองหนึ่งสี่หนึ่งหกนะครับ กันด้วยนะครับกันหนึ่งหนึ่งหกนะครับ นี่ครับ ชุดสามตัวนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับในงวดประจำวันที่ สิบหกมิถุนายนนะครับอย่าลืมว่าชุดนี้เข้ามาสองงวดติดแล้วนะครับ ตัวที่ผมแดงให้นี้ก็คือเป็นชุดเน้นนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้จะเป็นชุดเน้นนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับก็จะวาง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็จะเน้นให้ทั้งหมดเลยนะครับนี่ห้าชุดนะครับก็ให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับในงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนสองพันห้าร้อยนะครับหกสิบสามนั่นเองนะครับชุดนี้ นี่ครับตรงๆหกชุด นะครับ ส่วนใครที่ รอนะครับสิบล่างหน่วยล่างกับเด่นล่างนะครับ ก็เราต้องก็ตามนะครับตามทุกสูตรนะครับเลขผมจะไม่วางเยอะนะครับงวดนี้ จะวางเฉพาะชุดเน้นๆที่เข้าที่ผ่านมาของงวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับ สำหรับใครที่ติดตามนะครับเดี๋ยวนะครับคลิปหน้านะครับใครจะจะเจอกับชุดเด่นล่างนะครับทำมานะครับย้อนสถิติดูนะครับก็ย้อนสถิติดูทั้งหมดนะครับเด่นล่างเป็น สูตรใหม่นะครับก็เข้ามาทั้งหมดนะครับสิบสี่งวดตรงๆนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแน่นอนนะครับเด่นล่างนะครับ ว่ามันจะมาชนกับชุดสองตัวหรือเปล่านะครับส่วนชุดแนวทางบนนะครับ เด่นก็ได้ไปแล้วครับที่เจ็ดเราก็วางไว้ที่สองเจ็ดนะครับนี่ครับสองเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดนะครับก็วางไปแล้วเนาะ สำหรับชุดล่างมันจะชนกับตัวนี้หรือเปล่าถ้าชนเราสร้างความมั่นใจนะครับลอตเตอรี่จัดไว้ก่อนนะครับชุดสองตัวบนล่างนะครับสำหรับวันนี้ นะ <coughs> ครับก็ ต้องฝากเตือนกันอีกแล้วตามเคยนะครับช่องหวยนะครับ เหมือนเดิมนะครับคำเตือนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมแนวทางนี้ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ บางทีเนื้อหาในคลิปนี้นะครับก็เป็นเพียงแนวทางการคำนวณในเชิงคณิตศาสตร์นะครับก็จะไม่สนับสนุนผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นขอขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับกับหวยชุดนี้สูตรนี้นะครับขอให้ร่ำให้รวยขอให้โชคดีนะครับก็อย่าลืมทักทายกันเข้ามานะครับที่ผมนะครับ ได้ที่กลุ่มเฟซนะครับ เลขเด็ดทั่วไทยเลขดัง เลขเด็ดเลขดังทั่วไทยนะครับแบ่งปันฟรีกับแอดเปิลนะครับเลขเด็ดเลขดังทั่วไทยนะครับแบ่งปันฟรีกับแอดเปิลนะครับ ย้ำนะครับพิมพ์เข้าตามนี้เลยนะครับ ทุกท่านนะครับอยากจะเข้ากลุ่มเฟซชมข้อมูลเต็มๆนะครับพิมพ์เข้าตามนี้นะครับเว้นวรรคตามนี้นะครับ เลขเด็ดนะครับ เลขดัง นะครับ เลขเด็ดเลขดังนะครับทั่วไทยนะครับ เว้นวรรคนะครับแบ่งปันฟรีนะครับ กับ แอดเปิล นะครับ นี่ครับกับ แอดเปิล นะครับเว้นวรรคนะครับ ทุกท่านก็เข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่กลุ่มก็จะมีตัวเลขทั้งหมดเยอะแยะหลากหลายอาจารย์ที่ท่านชมนะครับสำหรับชุดนี้นะครับอย่าลืมนะครับจับจ่ายซื้อลอตเตอรี่กันได้เลยนะครับในช่อง ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้แอดต้องลาไปก่อนเนาะขอให้มีความสุขในการรับชมสวัสดีครับ